ต่อไปคือข้อที่ห้านะครับ เสียงเดินทางเดินทางผ่านตัวกลางในระยะทาง ห้าร้อยสิบ เมตร ในเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที จงหาความเร็วของเสียงในตัวกลาง สิ่งที่เขาให้มานะครับก็คือ ก็คือ S นะครับ S เท่ากับ ห้าร้อยสิบ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ T นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้า สิ่งที่เขาให้หานะครับก็คือความเร็วของเสียง ความเร็วของเสียงก็จะได้เท่ากับ V นะครับ สูตรที่ใช้นะครับก็คือ V เท่ากับ S ส่วน T นะครับ แทนสูตรนะครับ S ก็คือ ห้าร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับ V ก็จะได้ สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาทีครับ